มาเบิ่งเบื้องหลังการแสดงนะคะ อีหลาน้อยหญิง
เออ พวกคุณนอนกับหัวคนดอกเดียว
ค่ะหลังจากที่
บ้านเฮามีห้องพัก
เล่นเสร็จแล้วก็ มารีรันดูตัวเองนะคะ
ถามก่อนว่าห้องแดงแพ็คกับไผลูกพักกับไผ
รักทายลูกตัวพี่น้อง
ไอ้พักกับมันพักกับบักโอ้
สอนลูกผู้งาม
โอ้
เนี่ยพักกับบักเนี่ยพักกับบักโอ้เนี่ย
ครับผม ไอ้น้องครับผม
ลูก ข่อยแต่งสีก็ขึ้นจะเด้อ
เอาแม่ป้ามันหนูคือบ่ได้
ถ่ายเด็กน้อยพี่น้องอยากนอนแล้ว
เดี๋ยวได้แม่ป้าว่าว่า
<laughs> ลูกสาวอยากนอน
มึงไปเที่ยวบริหารร่างกายมึงซ้ำปุ๋ยสัก ปุ๋ยไปด้วยสิมาถามไปมึงใด
ส่วนอ้ายขึ้นฉากอีหลาก็มานั่งเบิ่งเจ้าของเหรียญที่ผ่านมา
กูกับปุ๋ยซ้ำกันละทุกที
นะคะแล้วก็
เดี๋ยวว่าไม่รู้หรอกแต่พี่บ้าหรอก
อ้ายเหรียญก็มาหัวคนอายหัวคนทีมงาน
หยอกน้องครับแม่ป้า
เป็นของพี่หยอกกันแน่นั่นล่ะเพราะมันตัวแม่ป้า เอาจังสี่ละที่
ตาบ้านมีแขกพี่น้อง
อัน แม่ป้าสิเฝ้าไปวัดไปบ้านแม่ป้าสิฝากให้สามคนเด้อซอยดูแลน้อง
ลูกข่อยตั้งผู้งามแต่มื้อนี้แต่งสีคือ สบายใหญ่เร็วแฮงนะพี่น้อง
ซอยสอนมวยซอยหาห้องพักห้องนอนให้น้องให้เรียบร้อยเด้อลูกเด้อ
ครับ
มุมหลักถ่ายได้นี่มุมหลักถ่าย
ซอยดูแลกันเด้อลูกหลานเด้อ ซอยงู
ครับ ครับ
แล้วก็ซอยดันลูกหลานเด้อ
แม่ป้า ช่วยกันมาครับ
ผิวพม่าในตาแขก
แล้วก็สิดันแม่ก็เอาดันก็ได้
ลูกเครื่องญี่ปุ่นจังได้ไปสอดฮอดแขกพี่น้อง
จัก
สอดแขกไปปุ่นลูกข่อย
กับแม่ป้าที่เดี๋ยวนี้
งามคือแม่เพิ่นตัว
โทษน้ำว่าอยากสั่งเพลงโทรมาสั่งบอกว่าอยากได้มาหน้าหมูกรอบ
โอเคค่ะความน่ารักของลูกสาวได้พี่น้องเด้
มาหมูกรอบเรื่องว่าเห็นว่าครับ
อ
เจ้าอาวาสนี่
เออ
ไข่ดาวรวย
เด็กหน่อยเนาะแม่เพิ่นแม่กับเอื้อยเพิ่น ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไข่ดาวล่ะครับ
วันนี้ห่างกันได้พี่น้อง ดูคอมเมนต์ดูอะไร
เอาครับ โอเคถ้าจะไปป่าสิไปก่อนนะล่ะเด้อมันสวยแต่เด้อลูกเด้อ
ผม
ไปล่ะไปมาออกเดินทาง
อ๋อที่ตกเครื่องกระเป๋ามา
ขายหนีแม่มึงตีขายหนีน่ะของกู ของกูนี่เดี๋ยวขายหนีน่ะนั่น โอ้ยหลอกนะ บ่ได้ ตกน้ำหนามึงแน่ อีอีอย่างมึงสิมาบ่ ไปอยู่แม่ เฮ้เฮ้ ไปอยู่มาเลยเลยค่ะ
ไปก็ว่าตามนี้
มาเลไปขายโรตี
ไปแล้วพี่น้องขึ้นฉากกันได้จ้า
ผมเนี่ยตอนนี้ ผมเป็นกระเป๋าทหารนี่เดี๋ยวนี้
เฮ้อีกนะเฮ้อีกนะลูกเฮ้อีกนะ
ใส่กางเกง
ขายพอดี <laughs> ลูกเคยประกล้าว่า
ผู้ชายเขาเอ่ยว่าผู้ชายแบบ
เฮ้
ให้บอสตั้งไปแล้ว
ไปอยู่มาเลไปขายโรต
ตอนนี้คือ ระยะเวลาคือ
ี
มันขายบ่ดีเลยขายหีไปนำในเงินในคำมาซื้อให้ซื้อนาเงินในคำมาซื้อให้นี่ลาก็ย้อนหาหีก็ย้อนหีลา
มันเริ่มจะหมดแล้ว เขาก็เลยว่าเขาที่สรุปเรื่องพี่น้องฟังกัน แม่นคือตอนนี้นะครับผมเรียนมาได้แต่ ขอเสียงปรบมือสุดๆให้นักแสดงจังหวัดด้วยครับพี่น้องครับ
โอเคค่ะ ไปเตยล่ากันจ้า
ไม่ได้อาจจะ